สวัสดีครับผมฟิล์มนะครับสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆที่รักทุกๆคนนะครับขอบคุณที่รักและก็คิดถึงฟิล์มเสมอนะครับเช้าตื่นขึ้นมาด้วยความงงครับพี่ๆสื่อมวลชนโทรมาเต็มเลยว่าได้เห็นข่าวหอมหอมดจม เลิกลาบต มาคบหากับรทพ รตบดคอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะคือผม ผมฟังผมก็งงครับแค่อักษรย่อผมก็ปวดหัวแล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อยากจะบอกว่าไม่เป็นความจริงนะครับที่บอกว่าผมกำลังไปแต่งงานอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยนะครับก็มันเกิดจากที่ผมกับน้องใบเตยเนี่ยสนิทกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะเป็นภาพข่าวที่เมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี้ยนะครับผมก็ได้ประสานงานกับหน่วยงานรัฐที่น้องเขาถูกแก๊งต้มตุ๋นหรือว่าแก๊งที่เว็บไซต์เถื่อนเนี่ยเอารูปของเขาไปใช้เราก็ด้วยความรักใคร่กันก็เป็นห่วงกันก็ช่วยเหลือกันครับมีแค่นี้เองภาพข่าวมาคงเห็นว่าฟิล์มอยู่กับน้องแล้วก็ช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกอันนึงที่ทำให้คนเข้าใจผิดคือมันมีงานจ้างหนึ่งที่ให้ผมไปถ่ายรูปเหมือนพรีเวดดิ้งกันนะครับก็เราก็รับงานตามปกติครับได้รับค่าจ้างมาก็ทำงานตามปกติก็อาจจะเป็นภาพที่คนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าผมไปซุ่มเงียบแต่งงานกันจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรนะครับก็เป็นพี่เป็นน้องกันธรรมดาปกติครับตอนนี้น้องอาจจะมีสินค้าใหม่แล้วก็กำลังจะโปรโมทสินค้าใหม่เอ่อมันก็เลยเป็นกระแสเป็นข่าวขึ้นมาได้อันนี้อาจจะเป็นประเด็นตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับแฟนๆทุกๆคนแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนขอบคุณมากๆเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับแล้วก็เรื่องของครอบครัวน้องก็เป็นหน้าที่น้อง เอ่อไม่ต้องมาถามฟิล์มเพราะฟิล์มไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ไม่ได้ไป ทำให้ครอบครัวเขามีปัญหาอะไรกันเพราะฉะนั้นขอบคุณสำหรับความรักความเป็นห่วงทุกท่านนะครับแล้วก็ขออวยพรให้น้องแล้วก็ครอบครัวของน้องมีแต่ความสุขด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ